The Rescue ตามติดชีวิตกู้ภัยเราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามอีกหนึ่งบทบาทของเหล่าศิลปินดาราที่เขาอาสามาช่วยเหลือสังคมโดยการมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยไปติดตามพวกเขากันค่ะ กลุ่มศิลปินดาราใช้เวลาว่างช่วยเหลือสังคมโดยมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยจากแรงบันดาลใจที่เคยพบอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางและมีผู้บาดเจ็บแต่ไม่สามารถช่วยเหลือได้เนื่องจากไม่มีความรู้เบื้องต้นในการประเมินอาการและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ถูกวิธีซึ่งศิลปินดาราที่มาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยจะต้องได้รับการอบรมเบื้องต้นในการช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บที่ถูกวิธีนอกจากที่จะเสียสละเวลาแล้วยังเสียสละทุนทรัพย์ส่วนตัวเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแม้ว่าศิลปินดาราส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งทุกคนล้วนทำด้วยจิตอาสาโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เราเราแบ่งเวลาว่างยังไงบ้างในการที่เรามาเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
ก็จะมีเอ่อหลังจากเลิกงานแล้ว ถ้ามีเวลาว่างก็ออกมาประจำจุดอยู่ที่นี่ติเป็นบุคคลธรรมดา
อ่า
แล้วพอบางทีเราเจอเคสเจอเหตุเจออะไรพวกนี้เราไม่สามารถเข้าไปช่วยเขาได้เพราะว่า ไม่ได้อบรมไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่พอได้เข้ามาแล้วต้องไปอบรมพื้นขั้นพื้นฐานก่อนอะไรเงี้ย ก็คือได้ได้ช่วยคนได้อะไรเงี้ย
ในในกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหน สมมุติว่าเราไปประสบเหตุ คือแต่ละคนเนี่ยคาดว่าน่าจะน่าจะมีเหตุผลเดียวกัน คือเมื่อไปเจอเหตุเนี่ย เวลาเราเข้าไปช่วยเนี่ย เราจะไปเจอคนเจ็บก่อน เพราะเราเป็นคนเจอเหตุ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็อยากช่วยนะ แต่ทำไมเราถึงช่วยไม่ได้ ทีเนี้ยพอณจุดจุดหนึ่งเนี่ยมีมูลนิธิที่ก่อตั้งขึ้นมาแบบเนี้ย เราก็เลยเลือกที่จะเดินเข้ามา ทุกคนมีอาชีพหลักกัน ทุกคนมีรายได้ แต่ถามว่าการที่เขาแบ่งสละเวลาแต่ละคนมาเพื่ออยู่ตรงเนี้ย มันคือเกียรติ ในชีวิตเลยก็ว่าได้ที่ได้มีโอกาสมาใส่ชุดนี้ เราก็ได้มาช่วยคนตรงนี้
ก็คือเรื่องของเรื่องคือจิตของผู้ที่ให้ อาจจะเห็นว่าเราเป็นกลุ่มศิลปินหน้าตาดีหรือเปล่ามาสร้างภาพหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ใช่ศิลปินทั่วประเทศ หรือว่าประชาชนทั่วประเทศที่เป็นจิตอาสา ต้องบอกเลยว่าเขาทำทุกอย่างทำด้วยหัวใจจริง ๆนะคะ แล้วก็อาสาไม่ใช่อาชีพ เน้นคำนี้เลยอาสาไม่ใช่อาชีพ เพราะอาสาไม่มีค่าตอบแทนใด ๆ ทุกอย่างเกิดจากหัวใจล้วนๆและนี่คือสิ่งที่เราทั้งหมดที่เป็นศิลปินจิตอาสานั้น ยินดีที่จะช่วยเหลือสังคม
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของเหล่าศิลปินดาราค่ะที่มีจิตอาสา นอกจากที่พวกเขาจะสร้างความบันเทิงสร้างความสนุกสนานให้กับประชาชน พวกเขายังแบ่งเวลาอันมีค่ามาช่วยเหลือสังคม และนี่คือ The Rescue ตามติดชีวิตกู้ภัยในวันนี้